อุปกรณ์ JDAM ก็คือชุดคีบ ชุดปีก ชุดหางสำหรับบังเกอร์บัสเตอร์เจาะบังเกอร์ 3,845 ชุด และก็ชุด JDAM ของ MK82 ก็คือ MK 500 ปอนด์ 3,280 ชุด ถามว่าเยอะไหมก็ตอบว่าเยอะมาก ประเทศไทยมีชุดคีบชุดปีกของเกาหลีแค่ 20 ชุดเท่านั้น ก็ลองเปรียบเทียบดู อธิบายเพิ่มเติม อิสราเอลขออาวุธได้เยอะ เพราะดูเหมือนคลังอาวุธของอิสราเอลอยู่ที่สหรัฐกับยุโรปหนึ่งคือควบคุมอิสราเอล ถ้าไม่ฟังรั้นก็จะไม่ส่งให้ ไม่ให้ถือไว้เยอะ ยังปรามได้ ข้อที่ 2 คือคลังอาวุธของอิสราเอลไม่พอเก็บ เลยฝากไว้ที่สหรัฐกับยุโรป ถ้าอิสราเอลขอต้องให้ คิดว่าไม่ได้ซื้อจริง แค่เขียนบิลไปเบิกเป็นหลักฐานนะครับ อิสราเอลสั่ง JDAM มาแบบนี้ คนที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มฮูตี เราอาจจะได้เห็นอิสราเอลบินไปทุบฮูตีก็เป็นไปได้ ภายในเร็วๆนี้